ลงมาที่อุบลนะครับ มาบริษัทใหญ่นะครับ เพื่อที่จะมาคัดสรรอะไหล่นะครับ เครื่องสีข้าวเล็กไปจำหน่ายนะครับ แล้วก็อะไหล่รถเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลสีข้าวนะครับ ผมก็จะลงมาปีละครั้งนะครับ แล้วก็จะลงมาดูอะไหล่เครื่องสีข้าวด้วยนะครับ อะไหล่ที่มันมีคุณภาพนะครับ ผมก็จะคัดลงไปขายนะครับ เพื่อที่ให้ลูกค้าจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ การใช้งานที่ดีและคงทนนะครับ อันนี้ผมใส่ใจมากนะครับ เฮียคัดสรรมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูนะครับว่า ผมจะคัดไปขายอีกทีเนาะ ไปขายอีกที แต่ในราคาที่มันไม่สูงมากนะครับ ที่ลูกค้าจะได้รับไป แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ผมลงมาวันสองวันนะครับ งานซ่อมที่ผมค้างอยู่นะครับ มีลูกค้ามัดจำมาแล้วก็มีนะครับ แต่ผมทำไม่ทันจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไหล่รถเกี่ยวนะครับ แต่ยังไงผมจะลอง ถ้าผมมีลูกน้องนะครับ ก็มีนะครับที่ดูๆไว้อยู่นะครับ ถ้าผมมีลูกน้อง ผมก็จะพยายามให้เขา support งานซ่อมผมบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้า ทำให้ลูกค้าได้เร็วเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่างานซ่อมเข้าเยอะมากครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่มั่นใจนะครับ ในงานสั่งทำหรืองานซ่อมนะครับ ผมก็จะลงมาคัดอะไหล่ดีๆนะครับ เพื่อที่ไปจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ วันสองวันนะครับ ผมจะอยู่ที่อุบล ก็ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็อะไหล่รถเกี่ยวนะครับ มันจะเป็นอะไหล่โรงงานเดียวกับคูโบต้าเลยนะครับ แต่ตีคนละยี่ห้อเฉยๆนะครับ ตีคนละแบรนด์เฉยๆ แต่เป็นเกรดโรงงานนะครับ ใส่กันได้นะครับ รถโรงงานใส่ได้ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ อะไหล่รถเกี่ยวด้วยนะครับ แล้วก็อะไหล่เครื่องสีข้าวนะครับ ผมจะลงมาคัดเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มีอันไหนที่ผมพอจะสอนได้นะครับ ผมก็จะสอนนะครับ อันไหนที่ลูกค้าทำเองได้ ผมก็จะบอกนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ